สวัสดีค่ะ จอยค่ะ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสารอาหารและสุขภาพ ดีบูนสำนักงานใหญ่ค่ะ ตอนนี้จอยอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะคะ เดี๋ยววันนี้จอยจะมาเบิกของนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าเราไปเบิกของนะคะ ของสำนักงานยังไงนะคะ เชิญค่ะ ตอนนี้สะดวกและง่ายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เรามีแอปพลิเคชันค่ะในการสั่งซื้อสินค้าไม่ต้องมาถึงสถานที่แล้วนะคะ ตอนนี้จอยเบิกของเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปรับของที่ store กันค่ะ จอยมาทำเรื่องเบิกของเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มารับสินค้าด้านนี้ได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังเขียนรหัสในการเบิกสินค้านะคะ ค่ะ หลังจากที่เราเขียนรหัสสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ได้เลยค่ะ ค่ะ หลังจากที่เบิกของมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จอยก็จะมาเช็คจำนวนก่อนเนาะว่าครบตรงตามจำนวนที่ได้รับหรือเปล่านะคะ เรียบร้อยค่ะ แล้วเดี๋ยวสินค้าที่ที่มีเนี่ยนะคะ จะเป็นของแท้ที่ได้จากสำนักงานใหญ่นะคะ แล้วเดี๋ยวจอยจะไปทำการแพ็คส่งให้กับลูกค้าที่น่ารักของเรากันค่ะ คนที่สั่งสินค้ากับทางจอยนะคะ อยากให้มั่นใจได้เลยค่ะว่าเรามารับสินค้าของแท้จากสำนักงานใหญ่ทุกวันนะคะ ตัวนี้แล้วก็ส่งตรงไปถึงมือท่านทุกท่านแน่นอนค่ะ